แล้วก็มีแบบคนสนใจมากเลยว่าแบบเฮ้ย หลังคอดำเหมือนกันดำที่ข้อพับด้วยนะครับขอผมขอเกริ่นสั้นๆนิดเดียวนะว่าโรค PCOS คืออะไรนะครับโรค PCOS เนี่ยภาษาไทยคือโรคถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะครับ มาด้วยสามอาการใหญ่ๆคือหนึ่ง อาการของประจำเดือนที่ผิดปกติมาน้อยหรือไม่มาเลย อาการที่สองคือลักษณะของฮอร์โมนเพศชายนะครับสูงหรือว่าเจาะเลือดแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายสูงลักษณะของฮอร์โมนเพศชายก็คือหน้ามันสิวขึ้นขนดกนะครับอันที่สามคืออัลตราซาวด์เนี่ยมีความผิดปกติลักษณะของถุงน้ำที่รังไข่เล็กๆๆๆหลายๆใบนะครับในสมัยก่อนอาจจะเอาว่าเกินสิบสองใบณปัจจุบันเอายี่สิบใบอะไรก็ตามแต่คืออัลตราซาวด์ผิดปกติ เท่าที่พูดเมื่อกี้นี้ไม่มีเรื่องหลังคอดำเลยซึ่งภาวะหลังคอดำเนี่ยมันคือหนึ่งในอาการแสดงของโรคนั้นวันนี้เราจะมาฟังคุณหมอเจี๊ยบกันนะครับ
ปัจจุบันก็มีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของ PCOS เยอะขึ้น อย่างที่อาจารย์โอได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเวลาที่คนพูดเรื่อง PCOS พูดเรื่องถุงน้ำรังไข่หลายใบ คนก็จะมองไปที่ในแง่ของผิวหนังในเรื่องของสิว เรื่องขนดก หน้ามันรูขุมขนกว้าง แต่ว่าเรื่องคอดำจริงๆเป็นอีกปัญหาอย่างหนึ่งที่คนไข้ค่อนข้างกังวล แล้วก็ไม่ค่อยได้มีการกล่าวถึงเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเจาะลึกเฉพาะเรื่องของ คอดำ บางคนอาจจะได้ยินคำว่า Acanthosis nigricans ค่ะ เป็นชื่อโรคของโรคนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นคนไข้คนหนึ่งที่มีอาการคอดำ หรือว่าตัวเราเองรวมทั้งญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่คอดำ คือทุกคนอาจไม่ได้เป็น Acanthosis nigricans ก็ได้
อืม
บางทีเขาอาจจะเป็นคอดำจากสาเหตุอื่น อย่างเช่นมีผิวหนังอักเสบเรื้อรังจากการที่มีการเสียดสี เช่นคนที่ใส่เสื้อคอที่ค่อนข้างหยาบสักหน่อยนึงอะค่ะ ผ้าที่เป็นแบบผ้าไหมออกงานบ่อยๆอะไรเงี้ยเสียดสีก็จะทำให้เกิดผิวหนังอักเสบ
อ๋อ
แล้วก็กลายเป็นรอยดำตามมา อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน หรือว่าคนที่มีการแพ้สารสัมผัส อย่างเช่นแพ้สร้อย แพ้นิกเกิล แพ้โลหะ ก็เป็นได้ ก็ทำให้เกิดคอดำตามมาได้ แต่ส่วนใหญ่ภาวะต่างๆที่ว่ามาทั้งหมดเนี้ยก็มักจะมีรอยของการอักเสบ ก็คือรอยแดงนำมาก่อน แต่ว่าถ้าสมมุติในกรณี Acanthosis nigricans ก็คือคอดำที่เป็นลักษณะของผิวที่มีลักษณะเข้มดำมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่เขาบรรยายเอาไว้เลยในทางการแพทย์ว่าจะเป็นคล้ายกำมะหยี่นะคะ ก็จะมีการขรุขระของบริเวณผิวที่บริเวณซอกคอ แล้วก็อาจจะพบที่บริเวณรักแร้หรือว่าที่ขาหนีบก็ได้ ก็คือตามบริเวณซอกพับต่างๆนะคะ ที่เจอได้บ่อยๆ
ขรุขระแปลว่าสัมผัสสัมผัสแล้วจะเซนส์แบบนั้นเลยใช่ไหมครับพวกนี้มันจะนูนขึ้นมาใช่ไหมมันจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีการนูนขึ้นมาใช่ค่ะ จะไม่ได้เป็นสีดำที่เป็นรอยดำที่เป็นเรียบๆ ก็คือจะต่างกับรอยดำที่เมื่อสักครู่ได้อธิบายไปว่ารอยดำที่เกิดจากการอักเสบที่คอหรือการแพ้สัมผัสสร้อยอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะมีการอักเสบของผิวแล้วหลังจากนั้นจะเกิดรอยดำตามมา รอยดำแบบนั้นน่ะจะไม่ได้มีการนูนขึ้นมา
อ่าโอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนคล้ายผิวกำมะหยี่คลำดูแล้วก็จะมีลักษณะของการขรุขระก็คือผิวไม่ได้เรียบ ถูไม่ออกค่ะ
ถูออกไหมครับ
ขัดไม่ออก
สบู่ถูขัดก็ไม่ออก ถูก็ไม่ออกนะ น่าสนใจเพราะว่าบางคนเผื่อเขาคัดกรองก่อนนะ
อืม
ตรวจร่างกายเองลองถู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 ถ้าไม่ออกเนี่ย
ค่ะ
มาหาคุณหมอดีกว่า ถ้าถูออกแน่นอนอาจจะเป็นที่ไขใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งจะมีคลิปที่เป็นไวรัลใน TikTok ที่เขาแบบเอาเกลือผสมยาสีฟันหรืออะไรพวกต่างๆเหล่านี้มาทำการขัด เพราะด้วยความที่คิดว่าขัดแล้วมันจะออก จริงๆมันไม่ใช่การรักษาที่ตรงจุด ยิ่งขัดอาจจะทำให้มีการแย่ลงด้วยซ้ำนะคะ เพราะเนี้ยมันคือมีการเสียดสีมากขึ้น เพราะการเสียดสีก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ภาวะเนี้ยมันรุนแรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ดูรูปประมาณนี้ก็คือถ้าลองสังเกตดูซิว่ามีคนรอบตัวเรามีลักษณะคล้ายอย่างนี้ รอยดำตามซอกพับคล้ายกำมะหยี่เนาะผิวนูนขึ้น แล้วก็ขัดถูไม่ออกอาจจะต้องระวังสงสัยว่าเป็นโรคนี้หรือเปล่าแนะนำพบคุณหมอ ให้คุณหมอผิวหนังหรือคุณหมออายุรกรรมช่วยดูก็ได้ค่ะว่าใช่หรือเปล่า ภาพนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเวลาเราคลำดูแล้วผิวตรงบริเวณรอยดำนั้นมันหนานูนขึ้น ในกระบวนการของการกระตุ้นให้ผิวมีการหนาตัวสร้างชั้นผิวมากขึ้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน หรือว่าตัว insulin-like growth factor แล้วก็ fibroblast growth factor receptor อันนี้ฟังผ่านๆค่ะ จะได้เข้าใจว่าเอ้ยอินซูลินนะภาวะดื้ออินซูลินมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด Acanthosis nigricans ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเออเวลาเราเห็น Acanthosis nigricans อาจจะต้องมองหาว่าในคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะต่างๆที่ทำให้ดื้ออินซูลินไหมอย่างเช่นภาวะน้ำหนักเกินเบาหวานอ่าอันนี้เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่เจอค่อนข้างบ่อยอะค่ะก็คือเรื่องของ obesity คือภาวะอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินก็อาจจะเจอได้ว่าคอดำที่บริเวณซอกคอแล้วก็บางคนที่มีอาการค่อนข้างเยอะค่ะก็อาจจะเจอเป็นติ่งเนื้อร่วมด้วยดังรูปสองรูปทางขวามือก็จะมีลักษณะเห็นเป็นติ่งสีน้ำตาลนะคะที่ยื่นออกมาที่บริเวณรอยดำ อี พี ก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกันเรื่อง PCOS คอดำรักแร้ดำก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าอาจจะมีภาวะดื้ออินซูลินซึ่งสัมพันธ์กับ PCOS ก็ได้ ถ้าคนไข้ที่เป็น PCOS อะค่ะนอกจากภาวะนี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะเจอสิวที่บริเวณตามแนวกรามครึ่งล่างของใบหน้านะคะขนดกไรขนตามบริเวณหน้าหรือว่ามีผมบางนะคะก็ลองมองดูว่ามีลักษณะอย่างนี้ไหมก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอทางสูตินรีเวชช่วยอัลตราซาวด์ดูตรวจเพิ่มเติมสักหน่อยนึงว่ามีเรื่องของถุงน้ำรังไข่หลายใบไหมมีก้อนหรือว่าอะไรผิดปกติในรังไข่หรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะต้องมองเพิ่มอีกนิดนึงปกติแล้วอะค่ะที่พูดไปตอนแรกนะว่าคอดำ Acanthosis nigricans เนี่ยมักจะเกิดตามบริเวณซอกพับใช่ไหมคะที่คอที่รักแร้ขาหนีบแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราเห็นที่บริเวณอื่นร่วมด้วยเช่นบริเวณเยอะๆเลยที่ตัวใบหน้าที่ริมฝีปากมีลักษณะ นูนขึ้นนะคะ เป็นแบบตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าที่บริเวณฝ่ามือร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อายุค่อนข้างเยอะ เป็นอย่างรวดเร็วเลยปุ๊บปั๊บเกิดมาอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือน อันนี้ต้องระวังเนื้องอกหรือว่ามะเร็งร่วมด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะค่ะก็จะเป็นพวกมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหาร หรือว่ามะเร็งที่เกี่ยวข้องกับปอด หรือตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ อันนี้อาจจะต้องทำการตรวจเช็ค ซี ที สแกน หรืออื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นกับว่าเราสงสัยเป็นอาการอะไร อันนี้ก็สำคัญให้ลองมองดูถ้าเป็นเร็วๆเนาะอาจจะต้องมาพบแพทย์นะคะ มืออย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ที่คลำดูแล้วลักษณะมือเหมือนกำมะหยี่ขรุขระเหมือนหนาตัวขึ้น เพราะฉะนั้นก็ Acanthosis nigricans ไม่ได้เท่ากับ PCOS เท่านั้น
ครับ
มีอย่างอื่นที่เราอาจจะต้องมองหาร่วมด้วยค่ะ
มาได้หลายโรค อืม ครับผม ครับ
ก็จะแนะนำว่าถ้าเรามีลักษณะของรอยดำที่ตามซอกพับต่างๆ อย่างรูปที่ได้โชว์ให้ดู ต้องมองหาอะไรบ้าง หนึ่งก็คือดูเรื่องของมีภาวะน้ำหนักเกินหรือเปล่า obesity ลองวัดส่วนสูง ลองชั่งน้ำหนักดู แล้วก็ดูว่าเรา บี เอ็ม ไอ เป็นยังไง ถ้าเกิดเกิน ยี่สิบห้า ก็อาจจะต้องลองลดน้ำหนักดู บางคนดีขึ้นจากการลดน้ำหนัก
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้ต้องทายาอะไรหรือรักษาอะไรเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ screening เบื้องต้นค่ะ พวก insulin resistance เบาหวาน ไขมัน ความดันโลหิตสูง หรือว่า PCOS ก็เป็นอีก อีกโรคหนึ่งที่ต้องมองหาค่ะ หรือว่าพวกเอ่อเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อต่างๆ อันนี้คุณหมอก็อาจจะลอง ลอง ลองตรวจเพิ่มเติมพวก Cushing disease นะคะ แล้วก็ถ้ามีลักษณะอย่างเป็นเร็วน้ำหนักลดอายุเยอะ มีผื่นที่บริเวณมือที่ปากร่วมด้วยนะคะ ก็จะต้องตรวจพวกเนื้องอกมะเร็งเพิ่มเติมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากสาเหตุที่ว่ามาทั้งหมดก็ยังมีเรื่องยา เพราะยาบางชนิดก็ทำให้เกิดคอดำได้ มี Acanthosis nigricans ได้ เช่นคนที่กินยาสเตียรอยด์นะคะ มีกินพวกยาลดไขมันกลุ่มที่เป็น nicotinic acid นะคะ หรือว่าใช้ยาคุมกำเนิดก็ทำให้เกิดอย่างนี้ได้ ซึ่งถ้าเราหยุดยาแล้วส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น ที่เหลือก็จะเป็นโรคอื่นๆที่เป็นโรคทางพันธุกรรม เจอได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมองหาประมาณนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่จะถามคุณหมอวิธีแก้ไขคืออะไรบ้าง นี่ก็คือสไลด์นี้เลยฮะ
อ่า
ท่าไม้ตาย
ใช่ค่ะ
ครับ
สไลด์นี้เลยจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบรรทัดแรก แก้จากสาเหตุเป็นอะไรก็แก้ตามนั้นค่ะถ้าน้ำ
เหมือนง่ายนะ แต่ว่ากว่า กว่าจะรู้สาเหตุ
<laughs>
บางทีมาเจอหมอครั้งเดียวเนี่ย ตรวจไม่เจอนะ โรคบางอย่างเนี่ย กว่าจะค้นเจอเนี่ยใช้เวลา เพราะว่ามันนานๆเจอที เช่นโรคทางพันธุกรรมนะครับ หรือว่าภาวะของมะเร็งอย่างเงี้ย ไม่ได้มาตรวจปุ๊บเจอปั๊บนะ ต้องใช้เวลาค้น
ใช่ ใช้เวลาค่ะ ประโยคที่อาจารย์โอพูดเมื่อสักครู่นี้ใช่เลยว่ามันต้องใช้เวลา เพราะว่าอย่างกรณีที่เป็นมะเร็งเนี้ย รอยดำตามซอกพับอาจจะมาก่อนหรือตามมาทีหลังมะเร็งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเจอมะเร็งก่อนแล้วคอเราค่อยดำ หรือบางทีเราเจอคอดำโดยที่โรคมะเร็งเนี่ยยังไม่ได้มาก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราตรวจแล้วเอ๊ะมันไม่เจอ เราก็ต้องให้เวลาติดตามการรักษาคนไข้ต่อไป เพราะเราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันอาจจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างที่บอกรักษาตามสาเหตุถ้าน้ำหนักเยอะก็ลดน้ำหนัก ถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงก็ ควบคุมอาการของโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ การรักษาก็จะมียาที่ที่มีข้อมูลว่าช่วยได้ ส่วนใหญ่ยาทาก็จะใช้เป็นกลุ่มที่ทำให้ผิวบางลงมีการผลัดเซลล์ เพราะเรารู้ว่ากลไกการเกิดการที่ทำให้ผิวมีการหนาตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นยาทาที่จะได้ผลก็คือจะต้องเป็นยาที่ผลัดเซลล์ผิวออกไป ยกตัวอย่างเช่นค่ะยูเรีย
โอ้
ยูเรียก็อาจจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเป็นกลุ่มพวกซาลิไซลิก พวกกรดผลไม้ lactic acid เอ เอช เอ พวกนี้ค่ะ ก็ช่วยได้ หรือจะเป็นยาในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างเซลล์ผิว อย่างเช่นอนุพันธ์ของวิตามินดี คาลซิโปไทรอีน หรือว่าตัวยาทาวิตามิน เอ เทรทิโนอิน แล้วก็กลุ่มที่เป็นยาลดการสร้างเม็ดสีพวกไฮโดรควิโนน พวกนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นยากิน ยากินก็ขึ้นกับสาเหตุ เช่นถ้าสมมุติว่าคนไหนมีภาวะดื้ออินซูลิน ก็ใช้ยาที่เกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนอินซูลิน เช่นพวกเมทฟอร์มิน ก็จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะคะ ไอโซเทรทิโนอิน ก็เป็นยา
อืม
ยาใน คือบรรทัดถัดมานี่จะเป็นยาในกลุ่มของวิตามิน เอ ทั้งสามตัวเลยก็ช่วยได้
ครับ
แล้วก็จะเป็น fish oil ค่ะ supplement ที่ใช้ทานเสริมอะค่ะ แต่ว่าการทาน fish oil ก็มีข้อมูล สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อวันนะ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยประมาณ หกเดือนจะดีขึ้น
อืม
อื่นๆก็จะเป็นการรักษาเสริมค่ะ ก็พอช่วยได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก ก็เป็นพวก skincare ที่เกี่ยวข้องกับการลดการสร้างเม็ดสีผิวอะค่ะ เช่น azelaic acid niacinamide kojic licorice หรือ arbutin หรือวิตามินซีในรูปแบบทา พวกนี้ก็ใช้เสริมได้ค่ะ แต่ว่าผลก็จะไม่ดีเท่าในกลุ่มที่เป็นยา ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้ารักษาที่สาเหตุได้อะค่ะ มันก็แทบจะไม่ต้องได้ใช้อะไรเยอะแยะเลยอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีเลเซอร์หรือว่าการฉายแสงที่มีรายงานว่าพอช่วยได้
เลเซอร์เนี่ยไม่ได้ทำปุ๊บขาวปั๊บเหรอครับเจี๊ยบ
เลเซอร์ในที่นี้เนี่ย กรณีนี้เราไม่ได้ทำเพื่อทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ จะเห็นว่าเลเซอร์ที่ยกมาเนี่ยเป็นเลเซอร์ที่เหมือนกับเป็นการทำลายผิวที่มันสร้างเยอะขึ้นมาผิดปกติ
อ๋อ
ผิวบริเวณที่หนานูนอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการ ทำลายผิวที่เกินความปกติอะค่ะ แล้วบางคนเขาก็จะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ร่วมกับการทำ
ครับ
curette ก็คือการขูดขูดเอาผิวที่มันนูนหยาบตรงนั้นออกอะค่ะ จะเป็นในแง่นั้นมากกว่าค่ะ
โอเค ถ้าตัวโรคเรายังอยู่ การดื้ออินซูลินยังอยู่ เรายังอ้วนอยู่ เรายังเป็นเบาหวานอยู่ เราขูดออกไป มันก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำเหมือนเดิม เพราะว่าต้นตอสาเหตุเนี่ยยังไม่หายไป
ใช่ถูกต้อง ค่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบรรทัดแรกสำคัญที่สุด
อืม น่าสนใจมากๆ ท่านนี้นะฮะมาแชร์บอกว่าเราก็คอดำนะฮะ ถอดสร้อยคอ ทาครีมบำรุงก็หาย
อืม
เฮ้ย ถามหน่อยสิ
อาค่ะ
คือไม่อยากคอดำแต่อยากใส่สร้อยอ่ะ
ใส่สร้อยได้ค่ะ คนใส่สร้อยทุกคนไม่ได้แปลว่าจะต้องคอดำ
แต่บางคนที่ถูกเสียดสีคอถึงดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ หรือว่ามีอาการแพ้ แพ้โลหะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงจะเกิดคอดำได้
เป็นเฉพาะในผู้หญิงหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
ผมก็ตอบก่อนไม่ครับ PCOS เท่านั้นนะที่เป็นในผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายไม่มีรังไข่ครับ ผู้หญิงมีรังไข่แต่ว่า
<chuckles>
โรคอื่นๆที่อาจารย์เจี๊ยบบอกเนี่ยครับ เป็นได้ไม่เลือกเพศ ภาวะอ้วนเนี่ยนะครับ โอ้โห ต้องปรับพฤติกรรม มีข้อมูลของ PCOS ว่าคนที่เป็นเนี่ยมักจะมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วย ความมั่นใจตัวเองก็จะต่ำลง เราใช้ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า low self esteem แน่นอนครับ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีลักษณะของผู้ชายไง สิวขึ้น ขนดก และมักจะมีภาวะอ้วนก็จะถูกล้อ
อา
เพราะฉะนั้นความมั่นใจในตัวเองก็
อือฮึ
ก็จะลดต่ำลง ถ้าสมมุติว่าลดน้ำหนักได้นะ เอาให้อยู่ใน ในที่เหมาะสมเนี่ย ช่วยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
ที่จริงลดน้ำหนักช่วยได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ถ้าเป็นในแง่ PCOS อะค่ะ ข้อมูลของการลดน้ำหนัก แค่น้ำหนักลดลงมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ย นอกจากรอยดำที่ซอกพับต่าง ๆ ดีขึ้น สิวก็ดีขึ้น แล้วเรื่องขนดกก็ดีขึ้นด้วย อันเนี้ยทุกอย่างจะได้ไปพร้อม
โอ้ ครับ
ๆ กันทั้งหมดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักค่อนข้างสำคัญในคนที่เป็น PCOS ค่ะ
ครับ มีคนถามว่าขนที่เยอะเนี่ยนับขนตรงไหนบ้าง เขาจะมีวิธีการนับมีทั้งหมด เก้า ตำแหน่งเนาะ คะแนนเต็ม สามสิบหก ก็คือ หนึ่งถึงสี่ แขนส่วนล่างกับหน้าแข้งไม่นับนะฮะ ใช่ไหม หนวด เครา หน้าอก หน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา
ค่ะ
ก้นนะครับ แล้วก็ขนบริเวณหัวเหน่า จะให้ดูเนี่ย อย่างขนของผู้ชายเนี่ยนะครับ มันจะสูงถึงสะดือ ของผู้หญิงเนี่ยไม่ควรสูงถึงสะดือนะครับนะ สูเนี่ยบอกว่า เฟอร์แมนกอเวย์เนี่ยเกินสี่เนี่ยผิดปกติ อย่างไรก็ดีขึ้นอยู่กับชนชาติ เชื้อชาติว่าเป็นเชื้อชาติไหน ที่สำคัญมีอันนึงบอกว่าถ้ารู้สึกว่าผิดปกติก็ผิดปกติ <laughs> มีคำนี้ด้วยนะ
อืมๆค่ะ
เพราะนั้น เพราะว่าต้องบอกงี้แต่ละคนเนี่ย baseline ไม่เท่ากันอ่า
อือฮึ
คนเราเกิดมาอาจจะขนน้อยอยู่แล้วเนี่ย จะรอถึงสี่แต้มหรือถึงแปดแต้มเนี่ยโหแปลว่ามันเป็นเยอะแล้วไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันมีความผิดปกติ
อืม
เราก็ถือว่ามีความผิดปกติ แล้วก็มาหาสาเหตุกันนะครับ ผิดปกตินี่คือเพิ่มขึ้นจากที่ baseline นะ ไม่เคยขนดกเลยเนี่ยอยู่ดีๆขนมาดกเนี่ยต้องหา ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ใช่แค่ PCOS อย่างเดียว แต่เกิดจากสาเหตุที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะขึ้น เช่นมีก้อนเนื้องอกที่ต่อมหมวกไต ก้อนที่สร้างฮอร์โมนเพศชายที่รังไข่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับการรักษาเหมือนเดิมเลยไปหาเหตุว่าเป็นจากอะไรหลายๆท่านไปกำจัดขนเลยโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าขนตัวเองเนี่ยเยอะจากอะไรไม่ได้แก้ที่สาเหตุนะครับถ้าสมมติเลเซอร์เนี่ยเลเซอร์ไปเลยถึงตอเลยนะครับแต่ตัวโรคเดิมยังอยู่เนี่ยมันจะกลับมาเป็นซ้ำไหม
แน่นอนค่ะ ต้องกลับมาเป็นซ้ำค่ะ
ทั้งๆที่เลเซอร์ไปแล้วนะอืมอืม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำคนไข้อะค่ะว่ามัน
ครับ
มันเป็นจากอะไร เช่น ถ้าขนดกจากตัวเนื้องอกที่ตัวรังไข่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แนะนำว่าไปตัดเนื้องอกออก หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติ ก็อาจจะให้ยาต้านฮอร์โมน เช่น อย่างกลุ่ม PCOS อย่างเงี้ย เป็นจาก อ่า ฮอร์โมนเพศชายที่สูงขึ้น ก็อาจจะมียาต้านฮอร์โมนเพศชายที่ใช้รับประทานก็จะช่วยได้อะค่ะ
PCOS เป็นร่วมกับช็อกโกแลตซีสต์ได้ไหมคะโอ้ยากเหตุผลเพราะว่า PCOS เมนไม่ค่อยมาส่วนช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเกิดจากเป็นเมนเยอะแทบจะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะท่านนี้บอกว่าคนไข้มีสิวเรื้อรังเมนมาสม่ำเสมออาการอื่นๆ
อืม
PCOS ไม่ชัดสามารถส่งปรึกษาคุณหมอสูได้ไหมตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเกณฑ์สามข้อเนี่ยจะวินิจฉัย PCOS คือเอาสองในสามข้อนะครับเพราะฉะนั้นมีลักษณะฮอร์โมนเพศชายบวกกับอัลตราซาวด์ผิดปกติถือว่าวินิจฉัยว่าเป็น PCOS แล้วนะครับเมนมาปกติก็วินิจฉัย PCOS เหมือนกันเนาะไม่ได้จำเป็นต้องครบทุกข้อคุณไพลินบอกว่า พี ซี โอ ต้องกินยาคุมตลอดชีวิตไหม ไม่จำเป็นนะครับถ้าลดน้ำหนักได้เมนกลับมาปกติได้นะครับพี่คิดว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องหลังคอดำเราอาจจะต้องมาคุยเรื่องขนกันต่อขนนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ของ PCOS เหมือนกันนะครับและก็คิดว่าลักษณะคล้ายๆกันคือขนคนมีขนไม่ได้หมายความว่าเป็น PCOS อย่างเดียวเป็นโรคอื่นๆอีกมากมายวันนี้ก็น่าจะถึงเวลาสมควรนะฮะอาจารย์เจี๊ยบก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับและผมก็ไม่ได้ทานข้าวเช่นกัน
<chuckles> ยังไม่ได้ทานข้าวเช่นกัน <chuckles>
นี่นะฮะแต่มาแล้วนะฮะมาม่ามาแล้วนะฮะ
<chuckles>
เวลาที่เราจะต้องทานข้าวแล้วก็ไปนอนขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับทั้งทาง
ค่ะ
Facebook นะครับแล้วก็ Clubhouse ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ